จริงๆเราเรื่องนี้เราไม่อยากพูดแล้ว เพราะว่าเราไอ้ที่เราพิมพ์เอาไปอ่ะเราเราว่าน่าจะชัดเจนแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางอย่างเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่าเราไม่สามารถพูดทุกอย่างได้หมด เพราะว่าจริงๆแล้วต่อให้เราจะพูดความจริงไปแต่ถ้ากระทบคนอื่น แม้ว่ากระทั่งเป็นเรื่องจริงผมขอไม่พูด อุ้ย
เขาด้วย
ไม่มีครับ ตัวเราเนี่ยเท้าเปล่ามาเลยครับ เดินครับ อืม เดินมา
ออกจาก
ป่าครับผม เออ
แต่กีตาร์เรายังอยู่บ้านเขานะ
อ้าวนี่รู้จริงนี่หว่า
สิบตัวหรือเปล่า
โอ้นี่รู้จริงอีกนี่หว่า ผมไม่ได้พูดนะ ทุกวันนี้ก็เลยเดินเอาไง กูมายังไงเนี่ย
อ่ะ เออ
นั่งแก๊ปมา
บิ๊กจริง
ของเราจริงๆ เป็นทรัพย์สินที่เราเป็นคนซื้อเพื่อใช้ในการ
ๆในงานที่เราจะต้องไปแสดง
ใช่แล้วก็เออรถของเรา
กีตาร์ รถด้วย
โดยที่เราเป็นคนซื้อ
เขาให้เหตุผลคนนั้นว่าอะไรทำไมถึงไม่ให้คืนกลับมา
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าทีมอะไรเขาก็บอกว่าแบบ เออเขาไม่ไม่ได้รับอนุญาตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีคนให้แบบไปถึงแบบแจ้งความอะไรเงี้ย เราไม่แจ้งสาบานเลย เขาไปแล้วตำรวจก็แบบพร้อมมากเลยเราบอกไม่ หรือเรื่องอะไรเราบอกไม่ เราขอแบบอภัย เออเราว่าอภัยทาน
ให้อภัยไหมหรือว่า
อภัยล้านเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเราเข้าใจ เพราะว่า คนไม่สบายอ่ะ อืม แล้วก็มีหลาย ๆ เหตุ คือจริงๆเหตุเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราเข้าใจเหตุทั้งหมด อืม ซึ่งเราโอเค เรารับได้แล้วเราไม่โกรธเลย เราพูดดีเมื่อวานเราก็พูดดีกับทุกคนปรับหรอกเพราะเขาเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง คือมันมันไม่ให้อยู่ในจุดที่ stable ที่มันแบบสติสัมปชัญญะร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าใจความหมายป่ะ
อ่าเข้าใจ
ถ้าสติสัมปชัญญะครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วโอเคเข้าใจอันนี้ไม่ว่า แต่อีจุดสติสัมปชัญญะร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมันอยู่ตรงไหนสำหรับ จริงๆเรา เรื่องนี้เราไม่อยากพูดแล้ว เพราะว่าเราไอ้ที่เราพิมพ์เอาไปอ่ะเราเราว่าน่าจะชัดเจนแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางอย่างเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่าเราไม่สามารถพูดทุกอย่างได้หมด เพราะว่าจริงๆแล้วต่อให้เราจะพูดความจริงไปแต่ถ้ากระทบคนอื่น แม้ว่ากระทั่งเป็นเรื่องจริงผมขอไม่พูด เพราะว่าเราเองก็รักทุกคน
อืม
ทุกคนก็มีหัวใจอ่ะ คือจริงอยู่ว่าแบบ เหมือนยาเนี้ยยาแก้อักเสบแต่ว่าเราใช้แล้วจะหายสมมตินะ แต่ว่ามันทำให้ร่างกายบางคนมันรับไม่ไหวมันเจ็บปวด แม้ว่าจะเป็นยาก็เหอะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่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 ควรบางทีเราก็ต้องเลือกทางที่แบบสงบร่มเย็น จริงๆแล้วชีวิตเราค่อนข้างสมถะสันโดษแล้วก็สงบร่มเย็น แล้วก็เป็นคนร่าเริง ตอนนี้ผมสละทิ้งหมดนะ ผมไม่คิดว่าผมจะไปเอาอะไร เพราะว่า คือผมรู้สึกว่าของพวกนี้ผมหาใหม่ได้นะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องของสินค้าอะไรเงี้ย เออ เพราะว่า คนเราตายก็ต้องทิ้งหมดอะถูกปะล่ะ ในอันนี้อยู่ก็เหมือนกัน ใครอยากได้อะไรเราก็ให้ทั้งหมดอยู่แล้วเสมอ เพราะฉะนั้นผมไม่รู้สึกอะไร จริงแล้วผมมีความรักความปรารถนาดีให้กับทุกคนเสมอนะ แต่คือ คือทุกอย่างเนี่ยมันก็ เรียกได้ว่าเราเองก็เราก็เต็มที่อ่ะ เออ แล้วเราทำเราก็ทำให้ดีที่สุด อย่างวันนี้เราแฟชั่นโชว์เราก็ทำให้ดีที่สุด เราจะทำอะไรเราก็ทำดีสุดเสมออะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราไม่เสียใจอะไรเงี้ย แต่ว่าความรักความปรารถนาดีอย่างเงี้ยเรามีให้ทุกคนเสมอ แล้วเราก็มีความยินดีเมื่อชีวิตทุกคนดี และมีความเห็นอกเห็นใจเมื่อชีวิตใครเกิดปัญหา แล้วก็ยินดีให้ความช่วยเหลือในทุกๆด้านอะไรเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นเราเองก็ happy ตลอด
ในวัน
อุ้ย
เขาด้วย
ไม่มีครับ ตัวเราเนี่ยเท้าเปล่ามาเลยครับ เดินครับ อืม เดินมา
ออกจาก
ป่าครับผม เออ
แต่กีตาร์เรายังอยู่บ้านเขานะ
อ้าวนี่รู้จริงนี่หว่า
สิบตัวหรือเปล่า
โอ้นี่รู้จริงอีกนี่หว่าผมไม่ได้พูดนะทุกวันนี้ก็เลยเดินเอาไงกูมายังไงเนี่ย
อ่ะ เออ
นั่งแก๊ปมา
เออ
บางทีเราก็ นั่งกับพริบตาปิบๆใช่
อ่ะ
มันไม่มีอย่างแค่นั้นมันมีเยอะแยะเลยทุกคนรถเลิศอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบหลายอย่างแต่ว่าเราไม่ซีเรียสหรอกเพราะว่าสุดท้ายของนอกกายช่างมันเถอะจริงๆเรารักษาร่างกายจิตใจของเราให้สงบร่มเย็นก็โอเคละ ส่วนเป็นเรื่องของอะไรเราก็โอเคเราไม่มีปัญหาแล้วเราก็ไม่ได้อยากมีปัญหากับใครใครอยากได้อะไรก็ให้เขาไปใครต้องการอะไรเราก็ยอมไปสักก็จบ อืมจบที่เราไม่เป็นไร
ในสิ่งที่อีกฝั่งหนึ่งเขาโพสต์เป็นแบบพารากราฟ
ไม่เป็นไรคือถ้าถามผมนะต่อให้ทุกคนแบบโหเข้าใจไปทาง A นะแต่ความจริงคือ Z นะแล้วไม่มีใครฟังเลยผมก็ไม่ได้แคร์เพราะว่า ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากผลของการกระทำมันไม่ใช่คำพูดคนหรอกเออซึ่งผมเองยังคงถือศีลทำครบครันเราก็ยังปฏิบัติข้อวัดของเราสวดมนต์ภาวนาในการทำงาน ทำมงคลสามสิบแปดประการดูแลบิดามารดาจริงๆเราบวชไปแล้วนี่ที่เราสึกออกมาเพื่อเรามาเลี้ยงแม่เรานี่เออไม่งั้นเราก็บวชต่อไปแล้วเราก็เลยออกมาทำงานที่สุจริตเพราะนั้นไม่ว่าจะเงินน้อยเราก็ทำ
อืม อืม
เราไม่ได้แคร์เลย
อืม
เออเราก็ไม่ไม่ได้สนใจอะไร
อย่างวันนี้เพราะเรา
ติดลบว่ะ
ติดลบ
ติดลบสิเพราะว่าบางอย่างอ่ะเราก็ บางอย่างเราเห็นคนทนไม่ไหวสมมติเรามีเงิน เจ็ดพัน บาทนะแต่ว่ามีคนกำลังจะตายเนี่ยเขามาขอ สี่พัน เรายกให้เลยนะทั้งๆที่พรุ่งนี้เราจะมีอะไรหรือเปล่าไม่รู้เคยเหลือแบบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบก็มี
อ่ะ
เหลือเจ็ดสิบบาทคนมาขอเราบอกเราไม่มีเขาบอกขอสองร้อยเราบอกเรามีเจ็ดสิบเราให้ไปสี่สิบเราเหลือสามสิบแล้วมาด่าเราว่าเราไม่ให้ก็มี
อ่า
เพราะนั้นจริงๆแล้วผมด่าเราก็เท่านั้นแต่ว่าความจริงของเราคือเรารู้ว่าเรามีเท่าไหร่แล้วเราให้เท่าไหร่เรารู้สึกมันพอดีมันก็อิ่มใจในความสุขของเราซึ่งในการกระทำนั้นมันก็อิ่มขึ้นมาแล้ว คราวนี้ไอ เรื่องอะไรต่างๆที่มันแบบเรื่องของข้างนอกภายนอกเกี่ยวกับผู้อื่นหรือว่าอะไรที่บังคับไม่ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องเหตุปัจจัยของคนภายนอกนะนอกใจเราอะเออ
อืม
เหมือนวันนี้เราไม่สามารถบังคับได้หรอกว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนทำอาชีพอะไรประกอบอาชีพอะไร
อืม
ผมก็เคยมีเรื่องก่อนหน้านี้เรื่องละครไม่รู้จำได้ป่ะ เราก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ถึงเวลาเราสุดท้ายเราเป็นคนขอยกมือยอมเพื่อเพื่อประโยชน์สุขแก่ประชาชนหรือคนรอบตัวแด่ทุกคนถ้าเราสละทรัพย์ปัญหาก็จบเหมือนน้ำมันหกอ่ะมัวแต่ด่ากันไม่มีประโยชน์แต่พอเราไปเช็ดก็มีคนด่าว่ามึงเช็ดแสดงว่ามึงเป็นคนทำหกเปล่าเราไม่ได้ทำหกแต่เรารู้สึกว่าถ้าเราไม่เช็ดทุกอย่างจะเดินต่อไม่ได้เราก็ออกเราก็เช็ดซะแล้วทุกคนก็คิดว่าเราเป็นคนทำหก
แต่อย่างที่ผ่านมาเราดูทำ
ก็ไม่เป็นไร ไม่น้อยใจ
ช่วยเขามาตลอดเหมือนเป็น
ไม่น้อยใจเลยเพราะว่าในคุณความดีที่เราต้องทำเราต้องทำอยู่แล้วคราวนี้ผลเป็นไงนั่นเรื่องของผลแต่ว่าในเรื่องของเหตุเราสร้างไว้แล้ว เราดูแลรักษาเรามีหน้าที่ประพฤติธรรมของเราอยู่แล้วในการดูแลเพื่อผู้อื่นมันไม่ไม่เป็นปัญหาเลยแต่ถ้ามีคนลำบากผมไม่ทิ้งผมให้จนหมดนั่นแหละ
อืม
ธรรมดาเวลาทำคุณงามความดีมันก็ต้องมีเรื่องราวที่จะมาขัดขวางเป็นเรื่องธรรมดาขนาดเราจะไปทำบุญที่วัดเนี่ยยังมีคนไม่ให้ลงของเลย
อืม
ก็นับภาษาอะไรกับเรื่องธรรมดาอย่างนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิตมากๆเลย
การที่อีกฝั่งหนึ่งโพสต์มันกระทบจิตใจเราไหมโพสต์ในทุกๆวันทุกๆนาที
ไม่ เรามีความสุข
บิ๊กเลือกเรียกเลือกมองมันยังไงบ้างกับสิ่งที่เขาโพสต์
ไม่ได้มองอะไรเลย เพราะว่าเราตื่นมาเรามีหน้าที่อะไรเราก็ทำเท่านั้นเอง วันหนึ่งสมมติมีคนด่ากันสองคนสมมตินะใครก็ไม่รู้ เราก็ไม่มีความจำเป็นต้องทุกข์กับที่คนเขาทะเลาะกัน หรือใครมาทำอะไรมันขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา ไม่มีอะไรเลย เรื่องไม่มีอะไรต่อสภาพจิตใจใดๆทั้งสิ้น เพราะว่า เราเองเราเองรู้สึกว่าเต็มอิ่มในความสุขของเรา และยินดีแผ่ให้กับทุกคนรวมไปถึงคนต่างๆ ที่มีความทุกข์อยู่ เพราะฉะนั้น มีปัญหาอะไรบอกเรายินดีช่วย ไม่รู้ เออเรา
ซึ่งมันเป็นของบิ๊กจริงๆ
ของเราจริงๆ เป็นทรัพย์สินที่เราเป็นคนซื้อเพื่อใช้ในการ
ในงานที่เราจะต้องมาแสดง
ใช่แล้วก็เออรถของเรา
กีตาร์ ด้วย
โดยที่เราเป็นคนซื้อ
เขาให้เหตุผลคนนั้นว่าอะไรทำไมถึงไม่ให้คืนกลับมา
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าทีมอะไรเขาก็บอกว่าแบบเออเขาไม่ไม่ได้รับอนุญาตอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันมีหลายคนที่แบบต้องการที่จะแบบ จัดการอะไรให้เราอ่ะแต่จริงๆเราบอกเราไม่เอา
อ่ะ
คือเหตุผลเพราะว่าต่อให้ถูกต้องแต่เบียดเบียนคนอื่นอ่ะ
อ่ะ
เราไม่เอาแม้จะเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะ แต่มันจะเป็นเหตุแห่งเกิดความทุกข์ของคนอื่นเราไม่ทำมีคนให้แบบไปถึงแบบแจ้งความอะไรเงี้ย
อืม
เราไม่แจ้งสาบานเลยเขาไปแล้วตำรวจก็แบบพร้อมมากเลยเราบอกไม่ หรือเรื่องอะไรเราบอกไม่ เราขอแบบอภัย
อ่ะ
เออเราว่าอภัยทาน
คือเรายอมรับในสิ่งที่ไม่ได้คือแต่บิ๊กกลัวไหมว่าเขาจะฟ้องเราเพราะด้วยความที่ก่อนหน้านั้นเขาโพสต์ว่าเราเอาเงินไปนู่นไปนี่ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ย
เออไปเถอะไม่เป็นไร ไม่กลัว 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 <laughs> ก็ในเมื่อเราเดินทำความจริง เราจะไปกลัวทำไมอ่ะ
พร้อมที่จะจะยืนยันว่าสิ่งที่เราทำมันคือ เรื่องจริงความจริงที่เรา
เออ แต่ว่าผมไม่ได้ออกมาพูดเท่านั้นเอง เพราะว่าผมไม่ได้อยากพูด ถ้าพูดก็ไม่จบ แต่ในสิ่งที่เราทำเรารู้สิ เราตัดผมยาวสั้นเท่าไหร่เรารู้สิ เราเป็นคนตัด ในเรื่องเงินเราเป็นคนทำเรารู้สิ
อ่า
เออ ถ้าสมมติว่าคนทำชั่วไว้อะคนนั้นอยู่ไม่สุขแล้วอะเรายังสบายก็ไม่ได้ทำอะไร ไม่รู้จะทุกข์ไปทำไม
เอออ่ะใช่ไหม
ก็เห็น ก็เฉยก็โอเค มันธรรมชาติของโลกมีคนด่า มีคนชม มีคนเกลียด มีอะไรเป็นเรื่องธรรมดา สิ่งนั้นนะธรรมชาติของโลกที่ทุกคนต้องเจอ สิ่งที่สำคัญคือในวะแต่ละวันข้อวัตรปฏิบัติเราทำอะไร ไม่รู้ว่ะ ถ้าถามผมนะ
อ่ะตามตามความรู้สึกบิ๊กกับวันนั้นที่มันเกิดเหตุการณ์
ตัวตัวผมอะผมเป็นคนให้อภัยคนทุกวินาที แต่เราแค่พิจารณาด้วยปัญญาว่าเราต้องอยู่ตรงไหน เข้าใจความหมายไหม เหมือนไฟมันอยู่ตรงเนี้ย เออ เราเดินได้ไหมเดินได้ แต่ถ้ามันไหม้เมื่อไหร่เราก็ต้องเดินออก เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ระยะว่าเออเราอยู่เท่านี้ที่เราจะไม่ไหม้เท่านั้นเอง แต่ว่าคนเราก็ต้องเกิดการเรียนรู้ว่าเออระยะนี้ระยะนี้อะไรเงี้ยเท่านั้นเองผมเข้าใจนะ
เพราะ
เพราะว่า คือเราจะหาคนสักคนหนึ่งที่แบบเสียสละในทำงานทำการต่างๆ โดยที่ เรื่องของอะไรอะ เราไม่ได้นึกถึงผลประโยชน์เป็นที่ตั้ง เรานึกถึงเรื่องของความสงบสุขนะตอนนั้นว่ามันมีปัญหาอะไรที่อยู่ข้างหน้าเราพร้อมแก้หมด อะไรประสบการณ์คือยังไง
หมายถึงว่าย้อนกลับไปจะเดินเข้ามา จะมาแบบจะ
ตอนนี้ผมก็ทำงานตามปกตินะ ผมก็เขียนเพลงของผมเพื่อทำงานตามปกติคือผมก็เขียนของผมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมอยู่ตรงไหนก็ได้ที่ผมปลอดภัยและผมมีความสุขอย่างแท้จริง ซึ่งถ้าเราอยู่ที่ที่ไหนแล้วอ่ะเราไม่มีความสุขเราก็ไม่ไหวตอนนี้ยังเข้าบ้านไม่ได้เลย
อืมแต่สิ่งที่บิ๊กพูดมาคือ
เออ แม่งกลับไปของกูแม่ง ไอ้เหี้ยทำไมบ้านกูสะอาดจังวะ
เออให้อภัยไหมหรือว่า
อะไรล้านเปอร์เซ็นต์จริงๆทุกอย่างที่เกิดขึ้นเราเข้าใจเพราะว่า คนไม่สบายอ่ะอืมแล้วก็มีหลายๆเหตุคือจริงๆเหตุเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราเข้าใจเหตุทั้งหมดอืมซึ่งเราโอเคเรารับได้แล้วเราไม่โกรธเลยเราพูดดีเมื่อวานเราก็พูดดีกับทุกคน ใช่แล้วรวมไปถึงแบบล้อมรอบแบบตรงนั้นน่ะก็ก็เห็นรักเรากันหมดนะก็ไม่เห็นมีใครนี่เลยมีแต่คนแบบ ส่งข่าวมาแบบเออเป็นแบบเออก็รักเราหมด
ชื่นชมเราว่าดูเราดูแลเราดูแลเขาดีมาก
ทุกคนไม่รู้นะตั้งแต่เราทำงานมีแต่คนแบบมาขอบคุณเราทั้งนั้นเลยซึ่งจริงๆเราก็ไม่ได้ต้องการสิ่งเหล่านั้นเราบอกว่าไม่เป็นไรมีปัญหาเราก็ช่วยได้ก็ช่วยเป็นห่วงไหมจริงๆเราเป็นห่วงทุกคนเป็นห่วงเธอด้วยเป็นห่วงเราด้วยเป็นห่วงเราเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วใครก็ตามอ่ะเออนี่คือธรรมชาติของเราอ่ะเราเป็นแบบเนี้ย
อืมอ่ะ
เราก็เห็นเขาเป็นแบบนี้มา เรายังไม่เห็นมีใครคุยกับเขาได้เลยนอกจากมีเราคนเดียว
มีโอกาสตัวเราอยากปรับความเข้าใจกับเขาไหม
ไม่มีปรับหรอกเพราะเขาเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง คือมันมันไม่ให้อยู่ในจุดที่ stable ที่มันแบบสติสัมปชัญญะร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าใจความหมายป่ะ
อ่าเข้าใจ
ถ้าสติสัมปชัญญะครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วโอเคเข้าใจอันนี้ไม่ว่าแต่อีจุดสติสัมปชัญญะร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมันอยู่ตรงไหนสำหรับ <laughs> เราก็เห็นแล้วก็ ไปเราคือเราก็จะบอกว่าไม่เป็นไรเราแยกย้ายรักษากายใจของตัวเอง
อ่าโอเค
แต่จริงๆเราไม่มีปัญหาเขาหรอกกับใครก็ตาม